ใช้มาได้ประมาณ 10 วัน ก็รู้สึกว่าตอนนี้ต้นทุเรียนดีขึ้นใบเขียวขึ้นสมบูรณ์ขึ้นครับ สวัสดีครับผมอุดมพึ่งถิ่นโกหวน ก็สวนทุเรียนสวนนี้เป็นสวนแรก อันนี้ได้เพิ่งเริ่มทำ ประมาณ 10 เดือน ประมาณ7 ไร่220 ต้น คือตรงนี้สภาพดินไม่ค่อยดี แล้วก็มันมีความอยู่ใกล้ทะเลมีความเข้ม ก็มีเกี่ยวกับมีน้ำเป็นกรดเป็นด่าง เมื่อก่อนตั้งแต่เริ่มมาทำสวนทุเรียนเราออกใบเหลืองไม่สมบูรณ์ เลยมีคนแนะนำให้มาจ่ายทานกบซอย ก็จ่ายมาได้ประมาณ 10 วัน ก็รู้สึกว่าตอนนี้ ต้นทุเรียนดีขึ้น ใบเขียวขึ้น ใบสมบูรณ์ขึ้นค่า pH ได้ก็ดีขึ้น สภาพดินดีขึ้น ก็แตกยอดดีขึ้น ใบเก่าๆก็ร่วงไป ใบไม้ก็ขึ้นแทน ผมอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร ลองเปิดใจมาใช้ทรานส์ฟอร์มซอยเหมือนผมใช้อยู่ตอนนี้ ที่ผมใช้ไปแล้วผมรู้สึกว่าถูกใจแล้วก็ดีขึ้น อยากให้พี่น้องเกษตรกรเปิดใจหันมาใช้ดูแบบผมมั่งลองเปิดใจดูว่าดีแบบไหนดีขนาดไหนเพราะผมใช้แล้วรู้สึกว่า ถูกใจ